ค่ะ โอเคสำหรับท่านที่ขอมานะคะว่าเรื่องการออกเสียงคำว่า throw ที่แปลว่าโยนนะคะ ก่อนอื่นนะคะคำว่า throw เรานึกถึงตัวสะกดของมันก่อนนะคะ ก็คือเสียง th แล้วก็มี r เป็นตัวควบกล้ำนะคะ การออกเสียง th ก่อนนะคะก็คือแบบนี้นะคะ ของคำนี้คำว่า throw นะคะ ก็เป็นเอาลิ้นออกมานะคะ ไม่ใช่เอาออกมาเฉยๆ เราต้องดันลมออกมาให้แทรกผ่านลิ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัว r ค่ะ ก็คือเวลาเราออกเสียงตัว r นะคะ ลิ้นมันจะลอยค้างอยู่ข้างบนเป็น r r แบบนี้นะคะ ก็ r r แบบนี้นะคะ พอพูดเร็วๆปุ๊บนะคะ th th แล้วก็ o w ค่ะ throw throw ยากเนอะ <laughs> แต่ว่าโอเค ถ้าออกเสียงได้ใกล้เคียงมันก็จะแบบสื่อสารได้เคลียร์ขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะคำว่า throw ช่องสองนะคะ ก็คือ through สระอูเนาะตัว threw นะคะ through แล้วก็ช่อง 3 ค่ะ ก็คือ thrown เนาะอ่านเป็น thrown thrown โอเค throw through thrown โอเค ลองเอาไปฝึกดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ